น้ำท่วมห้องเครื่องสูบน้ำประปา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ น้ำท่วมห้องเครื่องสูบน้ำประปา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ่อย เพราะว่าตรงนั้นมีถังน้ำประปา ซึ่งมีการเติมน้ำเข้ามาโดยตลอด และอาจจะมีการเดรนน้ำทิ้ง เพื่อทำการซ่อมบำรุงถังน้ำประปา เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดล่าสุดเหตุการณ์หนึ่งก็คือ มีการเดรนน้ำออกจากถังน้ำประปาทั้งหมด เพื่อทำการซ่อมแซมถังน้ำประปาที่เกิดการแตกร้าวเนื่องจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งที่ผ่านมา เมื่อซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยก็มีการเติมน้ำกลับเข้าถังน้ำประปา เหตุเกิดก็เพราะว่า วาล์วที่เดรนน้ำทิ้งไว้ไม่ได้ปิด ตำแหน่งของท่อเดรนสูงจากพื้นถังน้ำขึ้นมาประมาณ สามสิบ เซน ในการเปิดเติมน้ำเข้ามาในช่วงแรก น้ำยังไม่ได้ไหลออกมาจากท่อเดรนนั้น แต่เนื่องจากเกิดความประมาทไม่ได้คอยเฝ้าระวัง เมื่อน้ำถึงระดับ สามสิบ เซนก็ไหลออกมาทางท่อเดรน และทำให้ท่วมห้องเครื่องสูบน้ำประปา ไหลลงไปชั้นด้านล่าง ก่อให้เกิดความเสียหายตามมา อีกปัญหาหนึ่งที่มักจะเกิดในห้องเครื่องสูบน้ำประปาก็คือ วาล์วลูกลอยค้าง และมีการเติมน้ำเข้าไปในถังอย่างต่อเนื่อง ทำให้น้ำล้นออกมาที่ท่อ Overflow ท่อ Overflow นั้นก็ไม่ได้ต่อไปไหนไกล ก็คือต่อทิ้งเข้ามาในห้องเครื่องสูบน้ำประปานั่นเอง ทำให้เกิดน้ำท่วมห้องเครื่องสูบน้ำประปา แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายในบริเวณโดยรอบตามมา นอกจากการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดแล้ว การติดตั้งระบบเตือนภัยก็อาจจะช่วยได้ เช่นมีการติดตั้ง Water Leak Detector ที่พื้นของห้องเครื่องสูบน้ำประปา เมื่อมีน้ำท่วมพื้นห้องเครื่องสูบน้ำประปา ก็จะส่งสัญญาณเตือนไปยังห้องควบคุมอาคารทันที อีกทางหนึ่งที่จะช่วยป้องกันเหตุเฉพาะหน้าก็คือควรจะมีการติดตั้งเขื่อนเตี้ยๆหรือเขิบที่กันเอาไว้ไม่ให้น้ำล้นออกไปในทันที โดยเฉพาะบริเวณขอบกระจกริมอาคาร ซึ่งมักจะเป็นจุดที่ไม่ได้ทำเขิบกันไว้ บริเวณหน้าประตูก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น้ำจะไหลออกไปภายนอกได้ ก็ควรจะทำเขิบเพื่อป้องกันน้ำไหลออกไปในภายนอก